สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งานโปรแกรม Logic Pro บน iPad นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเขียนกลองนะครับ การเขียนกลองนะครับมีอยู่ สาม วิธีนะครับที่ผมจะแนะนำนะครับ เริ่มอันแรกเลยโดยการเขียน มิดี้ นะครับผม อ่าเข้ามาอันนี้นะครับ เสร็จปุ๊บ เราก็เลือกเสียงกลองนะครับ ว่าเราจะใช้เสียงอันไหนนะครับ เสียงกลองนี้ครับเราก็คลิกดัม อ่าเราก็เลือกดูเลยนะครับว่าเอาอันไหนแล้วก็เปิดฟังได้นะครับ อ่าเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็เลือกอันนี้อ่าผมจะเลือกอันนี้นะครับ อ่านะครับ เสร็จแล้วต่อไปเราก็จะมาเลือก เราก็จะมาเขียน มิดี้กันเลยนะครับ เนี่ยเราก็จะกดตัวริบเปียโนนี้ดูนะครับ เราจะเลือกดูว่าอันไหนมันเสียงอะไรนะครับเนี่ยเราสามารถกดได้เลย เนี่ยนะครับ ตัว C นะครับ ซี หนึ่ง คือเสียงคลิกนะครับ แล้วเราก็มาเลือกดินสอ ดินสอเสร็จปุ๊บเราก็เขียนลงไป เราก็สามารถซูมดูได้นะครับว่า เราจะซูมให้มันเล็กให้มันใหญ่แค่ไหนนะครับ เสร็จปุ๊บเราก็คลิกดู hi-hat อ่าผมจะเขียน hi-hat ก่อนนะครับ อ่าเราคลิกไปเลยนะครับ เป็นคาเบ็ดหนึ่งชั้น มันจะมีตรงนี้นะครับ ตรงแถบข้างบนตรงนี้นะครับ จะมีเขียนบอกว่าอันนี้คือจังหวะที่เท่าไหร่ จังหวะที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่นะครับ จะมีให้ดู เราก็ดูตรงนี้ได้ ต่อไปนะครับ ผมจะเลือกเป็น snare นะครับ ผมจะหาดูว่าอันไหนคือ snare เนี่ย ผมจะเลือกเอาตัวนี้ ผมจะเขียนจังหวะที่สองกับสี่ เนี่ยอันนี้จังหวะที่สองแล้วก็จังหวะที่สี่นะครับ โอเค พอเราได้ snare แล้ว เราสามารถกดเปิดดูได้นะครับ ผมจะ loop ผมจะ loop ไว้นะครับ เนี่ย loop ไว้แค่นี้หนึ่งห้อง เสร็จปุ๊บเราก็เพิ่ม คลิกเข้าไปนะครับ จะเป็น แบบนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยแบบนี้ แค่นี้ก็จะได้หนึ่งจังหวะแล้วนะครับ ทีนี้นะครับเราได้แล้วเราก็จะก๊อป เราก็จะเพิ่มห้องเข้ามันนะครับ เป็นแปดห้อง เสร็จปุ๊บเราก็จะก๊อปไปแปดห้องเลยนะครับเนี่ย ลากแล้วก็คลิกแล้วก็กด Copy เราก็จะวางไปเรื่อยๆให้ครบแปดห้อง ครบแปดห้องแล้วนะครับ เราก็จะเปิดดู อ่าโอเค เสร็จแล้วสุดท้าย ผมจะมาเขียนลูกส่งบนห้องสุดท้ายนะครับ ห้องที่แปดเลยนะครับ เราจะมาเขียนลูกส่ง อ่า เราและอันนี้แล้วแต่เพลงเลยนะครับ แล้วแต่เพลงว่าจะเขียนแบบไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเขียนแบบนี้ดู ส่งแบบง่ายๆนะครับ เพื่อให้ทุกคนเข้าใจได้ ลอง ลองส่งแบบนี้นะครับ ลองดู อ่า ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็กดเล่นทั้งหมดดูนะครับ โอเคครับผม เสร็จแล้วนะครับ พอเราได้แปดห้องปุ๊บ ในหนึ่งเพลงมันไม่ใช่แปดห้องอยู่แล้วนะครับ มันต้องเป็นเยอะกว่านั้น ทีนี้ ผมก็จะ copy ตัวนี้นะครับ copy ตัวนี้เลย เพิ่มเข้าไป เพิ่มเข้าไปเรื่อยๆนะครับ เสร็จแล้วเราก็ค่อยมาแก้ไขว่าท่อนไหนเราจะเล่นแบบไหน จังหวะไหนนะครับ มันจะตีไม่เหมือนกันทุกท่อนอยู่แล้วนะครับ เราก็กดเข้าไปแก้ไขได้นะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือแบบที่หนึ่ง อันต่อไปนะครับ pattern นะครับ pattern ตัวนี้นะครับ จะเป็นคล้ายๆ pad นะครับ เราจะเขียนแค่หนึ่งห้องแล้วมันจะ loop ให้เรานะครับ มันจะ loop ให้เราเป็นสี่ห้องนะครับ เนี่ยผมจะเขียนแค่หนึ่งห้องนะครับ มันจะเห็นเป็น pattern ให้เราเลยนะครับ เป็น kick เป็น snare เป็น hi-hat นะครับ จะมีบอกเลยเราจะเห็นภาพได้ชัดเจน ทีนี้นะครับเราก็จะเขียน snare snare ก็จะเป็นแค่สองกับสี่นะครับ แล้วก็เขียน hi-hat อ่าแบบนี้นะครับ เราจะเขียนแค่หนึ่งห้อง แล้วมันจะ loop ให้เราเป็นสี่ห้องนะครับ เนี่ยแบบนี้นะครับ เนี่ยโอเคครับ ต่อไปทีนี้ ผมจะลองเขียนห้องต่อไปให้เป็นอีกจังหวะหนึ่งนะครับ คล้ายๆเดิม ผมจะเปลี่ยน hi-hat นะครับ ผมจะลองเขียนแบบนี้นะครับ แล้วก็ ลองเล่นทั้งหมดดูนะครับ อ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เราก็จะเขียนง่ายขึ้นนะครับ เสร็จแล้วเราก็สามารถ convert ให้มันเป็น MIDI เหมือนอันแรกได้นะครับ ครับมาเลือกตัวนี้นะครับ convert convert to MIDI region นะครับ ก็จะกลายเป็น MIDI แบบที่เราเขียนอันแรกนะครับ แบบนี้เลยเราก็สามารถแก้ไขได้นะครับ โอเคครับ ต่อไปอันที่ สาม แบบที่ สาม นะครับ Session Player นะครับ อันนี้นะครับเขาใช้ เอ ไอ มาช่วยนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ เราแค่บอกมันว่าเราอยากได้แบบไหนนะครับ มันก็จะตีกลองให้เราเลย ลองดูแบบนี้นะครับ เราก็เลือกได้ว่าเราอยากให้มันตีง่ายตียากนะครับ เราสามารถกำหนดได้ว่าเราอยากให้เป็น pattern แบบไหน ผมลองเลือกอันนี้ดูนะครับ นะครับ อันนี้นะครับ ตัว manual นะครับ เราสามารถกำหนดได้ว่าเราอยากให้มันตีเป็นจังหวะไหน ก็เขียนได้เลย แบบนี้นะครับ เราสามารถ fix ให้มันได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลูกเล่นลูกส่งพวกนี้นะครับ อยากให้มันส่งยากส่งง่ายก็เลือกได้เลย เสร็จแล้วนะครับ เราจะได้หนึ่งท่อน แล้วเราก็ convert ให้กลายเป็น MIDI ได้นะครับ เหมือนเดิมเลย convert to MIDI region นะครับ แบบนี้นะครับ เราก็สามารถแก้ไขมันได้เป็นเหมือนอันแรกที่เราทำนะครับ เราสามารถขยับแก้ไขได้หมดเลยนะครับ โอเคครับ จบนะครับ สาม แบบ การเขียนกลองนะครับ ใครถนัดแบบไหนก็เลือกใช้ได้เลยนะครับผม แล้วแต่ว่าใครชอบแบบไหนนะครับ ไปลองดูได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ